ชาวกัมพูชาถูกจับอีกครั้งหลังจากออกมาเรียกร้องสิทธิ์ให้ประชาชนผู้ประกอบการรถท่องเที่ยวที่ปอยเปตโอดตั้งแต่ปิดด่านสูญเสียรายได้ 100% นายกไทยยืนยันปล่อยเชลยกัมพูชาทั้ง 18 คนแน่ถ้ากัมพูชาปฏิบัติตามปฏิญญาสันติภาพกัมพูชาบอกเราต้องยืนเคียงข้างสหรัฐอเมริกาเพราะไทยน่ะกลัวอเมริกาคนเดียวครับคุณผู้ชมครับวันนี้แอดก็รวมเอาข่าวหลายๆประเด็นนะฮะมาเล่าให้ได้ฟังกันนะครับโดยประเด็นแรกนะฮะเป็นประเด็นที่หนุ่มพิการชาวกัมพูชานะครับซึ่งโดยปกติเนี่ยเขาจะทำหน้าที่สนับสนุนการทำงานของฝ่ายค้านนะฮะแล้วก็เรียกร้องสิทธิให้กับกลุ่มประชาชนชาวกัมพูชาโดยเฉพาะเรื่องที่ดินและเรื่องการละเมิดสิทธิมนุษยชนในกัมพูชาโดยหนุ่มพิการคนนี้ครับถูกจับมาแล้วรวมครั้งนี้เป็นครั้งที่3แล้วครับในข้อหายุยงปลุกปั่นและกล่าวหาว่าร้ายผู้นำกัมพูชาต่อสาธารณชนนะครับโดยเขาถูกจับครั้งแรกนะฮะเมื่อปี 62 นะครับแล้วก็ศาลสั่งจำคุกไป 18 เดือนนะฮะและครั้งที่ 2 เมื่อปี 67 นะครับถูกสั่งจำคุกไปอีกปี 6 เดือนและครั้งนี้ก็โดนจับอีกครั้งครับสั่งจำคุกไปปี 6 เดือนเช่นกันนะฮะการจำคุกปี 6 เดือนกับจำคุก 18 เดือนนี่ไม่เหมือนกันนะคุณผู้ชมโดยหนุ่มพิการชาวกัมพูชาคนนี้นะครับมีชื่อว่านายภูลยุทธนะฮะเป็นชาวจังหวัดตาแก้วนะครับเขาได้โพสต์คลิปแล้วก็ระบายนะฮะว่ารัฐบาลกัมพูชานั้นไม่จริงจังเลยต่อประเด็นปัญหาของประชาชนในประเทศไปยุ่งเกี่ยวอยู่กับแต่ประเด็นของประเทศไทยวุ่นวายอยู่แต่กับเรื่องอะไรก็ไม่รู้ประชาชนโดนเบียดบังยึดที่ดินรัฐบาลกัมพูชาไม่เคยออกมาดูแลเลยนะฮะหลังจากที่เขาโพสต์คลิปแบบนี้ลงไปบนโซเชียลมีเดียนะครับก็โดนเจ้าหน้าที่ตำรวจของกัมพูชานะฮะมาจับถึงบ้านเลยนะครับแล้วก็ยึดโทรศัพท์ของเจ้าตัวด้วยคำสั่งศาลของกัมพูชานะฮะก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่กัมพูชาปฏิเสธตลอดมาว่าไม่เคยละเมิดสิทธิมนุษยชนแต่ก็เห็นกันอยู่ว่ามีมาเรื่อยๆพอหมดประเด็นจากไทยก็กลับไปจัดการคนในประเทศของตัวเองนะครับส่วนอีกคนหนึ่งครับเป็นผู้ประกอบการรถท่องเที่ยวที่ปอยเปตนะครับได้ออกมาตัดพ้อนะฮะระบายกับสื่อว่าเขาเนี่ยทำอาชีพนี้มาในกัมพูชาตั้งหลายปีแล้วนะครับโดยเจ้าตัวนี้มีชื่อว่านายดินพุทธนะฮะเป็นประธานสมาคมส่งเสริมการค้าเสรีและผู้ประกอบการชาวกัมพูชานะครับซึ่งทำหน้าที่ขับรถขนส่งนักท่องเที่ยวจากด่านปอยเปตไปยังนครวัดแล้วก็อีกหลายๆพื้นที่นะครับซึ่งเจ้าตัวเนี่ยบอกว่าตั้งแต่มีข้อพิพาทชายแดนระหว่างไทยและกัมพูชานั้นเขาเริ่มจากสูญเสียรายได้ 70% และพอมีการปิดด่านเขาก็สูญเสียรายได้ทั้ง 100% โดยถ้าหากสถานการณ์นี้ยังหนักต่อไปเเรื่อยๆไม่มีแรงงานชาวกัมพูชามาใช้บริการรถของเขาไม่มีนักท่องเที่ยวมาใช้บริการรถของพวกเขาพวกเขาก็จะสูญเสียรายได้โดยสิ้นเชิงบางทีเขาอาจจะต้องหาวิธีอื่นมาช่วยเหลือในการเลี้ยงชีพประกอบอาชีพนะครับหรือไม่แน่ถ้าหากมันไม่ดีขึ้นก็คงจะต้องกลับบ้านเกิดไปเลยนะฮะก็เห็นได้ชัดนะครับว่ามันตรงกันข้ามกับสิ่งที่รัฐบาลกัมพูชาได้ออกมาบอกก่อนหน้านี้นะครับที่บอกว่าชาวกัมพูชานั้นจะอยู่ได้ไปอีก100 ปีพันปีซึ่งมันไม่ใช่ความจริงแล้วครับก็รู้ๆกันดีฮะว่าประชาชนส่วนใหญ่ที่อาศัยรายได้จากภาคการท่องเที่ยวจากภาคอุตสาหกรรมที่ต้องอาศัย supply จากทางฝั่งของประเทศไทยนั้นได้รับผลกระทบเป็นอย่างมากโรงงานอุตสาหกรรมในกัมพูชาก็มีการปิดตัวลงและทำให้แรงงานชาวกัมพูชาว่างงานอีกหลายพันตำแหน่งเลยนะครับตัดกลับไปที่ประเด็นต่อไปนะฮะเป็นประเด็นของนายอนุทินชาญวีรกูลครับนายกรัฐมนตรีของเราได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับทางสื่อนะฮะโดยทางกัมพูชาเองก็รออยู่นะครับว่าเมื่อไหร่นะฮะนายกรัฐมนตรีของไทยนั้นจะปล่อยตัวทหารทั้ง 18 คนของกัมพูชาสักทีโดยนายอนุทินนะครับได้เน้นย้ำในประเด็นเรื่องนี้ว่าการจะปล่อยทหารทั้ง 18 นายหรือไม่นั้นมันอยู่ที่กัมพูชานั้นจะปฏิบัติตามข้อตกลงทั้ง 4 ข้อที่ให้กับทางการไทยเอาไว้ที่มาเลเซียได้หรือไม่โดยทางฝั่งของกัมพูชานะครับโดยนักวิเคราะห์เนี่ยก็เชื่อว่าการจะปล่อยทหารทั้ง 18 นายเป็นอิสรภาพหรือไม่นั้นมันขึ้นอยู่กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมจะได้รับการรายงานจากแม่ทัพภาคที่ 1 และแม่ทัพภาคที่ 2 ของไทยถึงสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเนื่องจากตอนนี้ทั้งกัมพูชาและไทยได้ถอนอาวุธหนักออกจากพื้นที่แล้วโดยเจ้าหน้าที่อาวุโสของกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐกล่าวว่าสหรัฐนั้นต้องการให้ไทยและกัมพูชาร่วมมือกันเพื่อให้ปล่อยทหารทั้ง 18 นายให้เร็วที่สุดซึ่งผู้นำทั้งสองประเทศก็ได้ตกลงกันแล้วในปฏิญญาสันติภาพที่กัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียตามการรายงานของสำนักข่าวรอยเตอร์นะครับโดยทางฝั่งไทยนั้นยังไม่ปล่อยตัวทหารทั้ง 18 นายโดยอ้างว่ากัมพูชานั้นยังไม่ได้ถอนกำลังออกจากพื้นที่ชายแดนทั้งหมดและทหารทั้ง 18 นายนั้นที่อยู่ในการควบคุมของไทยนั้นมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสุขภาพใจที่ดีและไทยนั้นดูแลอย่างดีตลอดมาตั้งแต่วันที่ 29 กรกฎาคมนะครับโดยนักวิเคราะห์ชาวกัมพูชายังได้กล่าวต่อไปอีกว่าจริงๆแล้วนั้นกัมพูชาเนี่ยจะต้องหันหน้าเข้าไปหาสหรัฐอเมริกามากขึ้นจะเห็นได้ว่าสหรัฐอเมริกานั้นมีอิทธิพลอย่างมากถึงกับกันฝ่ายจีนออกจากการลงนามสันติภาพในครั้งที่ผ่านมาได้เพราะฉะนั้นกัมพูชาเองควรจะเลือกฝั่งของสหรัฐเพราะมีแต่สหรัฐเท่านั้นที่จะสามารถกดดันประเทศไทยได้และทำให้ประเทศไทยนั้นยอมรับฟังอย่างไรก็ตามนะครับด้วยสถานการณ์ในประเทศกัมพูชาปัจจุบันนี้กัมพูชานั้นจำเป็นจะต้องระมัดระวังอย่างมากในการพึ่งพิงมหาอำนาจไม่ว่าจะเป็นฝั่งใดฝั่งหนึ่งเพราะไม่สามารถพึ่งพิงฝั่งใดได้อย่างถาวรกัมพูชาควรจะส่งเสริม สร้างเสริมศักยภาพของตนเองทางด้านการทูตและแสวงหาผลประโยชน์ในเวทีนานาชาติจึงจะเป็นการดีนะฮะพูดง่ายๆก็คือต้องเหยียบเรือสองแคมนะครับกระโดดไปฝั่งนั้นทีนึงกระโดดมาฝั่งนี้ทีนึงนะฮะสุดท้ายเดี๋ยวทั้งสองฝั่งจะไม่พอใจเลยสักทางหนึ่งนะครับก็เป็นอีกประเด็นนะครับที่อัดนำมาฝากคุณผู้ชมกันนะฮะวันนี้ก็นำข่าวมาสรุปให้ได้ฟังกันทีนี้เดี๋ยวเราไปดูความคิดเห็นของชาวกัมพูชากันดีกว่านะครับว่าเขาจะมีความรู้สึกมีความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นเหล่านี้ว่าอย่างไรกันบ้างนะครับโดยคอมเมนต์ที่อัดนำมาฝากคุณผู้ชมกันในวันนี้นะฮะจะเป็นคอมเมนต์ที่เกี่ยวข้องกับประเด็นของทหารทั้ง18นายที่กัมพูชาต้องการเหลือเกินต้องการให้ไทยปล่อยตัวทหารเหล่านี้แต่มีข่าวเชิงลึกออกมานะครับว่าทหารเหล่านี้เนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้ต้องการจะกลับเข้ากัมพูชาเลยเพราะรู้ดีว่าถ้าโดนปล่อยตัวไปตอนนี้พวกเขาจะต้องโดนจับติดคุกและโดนรีดข้อมูลอย่างมากเลยนะครับว่าได้ปล่อยความลับอะไรให้กับทางฝั่งไทยหรือเปล่าโดยคอมเมนต์แรกนะครับเขาบอกว่าไอ้พวกราคาถูกเอ้ยปล่อยทหารของเราออกมา คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าตอนนี้ฉันกำลังจะเดินทางไปที่ประเทศไทยนะใครอยากไปแจ้งมาได้เพราะเหลือตั๋วอีก3ใบคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่านายกคนนี้กดดันข้อตกลงในเนื้อหาต่างๆเชื่อเถอะเดี๋ยวสุดท้ายพวกไทยก็จะบิดพริ้วปลอมแปลงเนื้อหาในเอกสารแล้วก็อ้างว่าพวกเราเน่ะเป็นคนไม่ดีแล้วก็จะโจมตีพวกเราอีกคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าแน่ชัดแล้วว่ากองทัพไทยนั้นใหญ่กว่ารัฐบาลคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าคอยดูนะไม่นานหรอกเดี๋ยวพวกเสียมันก็ทำลายข้อตกลงนี้คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าประเทศไทยไม่สามารถจะหยุดความหืดกระหายในแผ่นดินของคนอื่นได้คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าโจรเสียมยังไงมันก็ยังเป็นโจรเสียมคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าพวกเสียมน่ะมันไม่ยอมปล่อยเขมรไปง่ายๆหรอกพวกมันน่ะตะโกนด่าหาว่าเราเป็นคนไม่ดีแต่พวกมันไม่เคยนึกถึงบรรพบุรุษของตัวเองเลยว่าบรรพบุรุษของพวกมันทำอะไรเอาไว้บ้างคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าเล่ห์เหลี่ยมเยอะจริงเนาะพวกเสียมเนี่ยไม่อยากจะเชื่อเลยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าอุ๊ยไหนบอกว่าคนไทยรักแม่อันนี้ไม่น่าจะเกี่ยวกันนะฮะคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่านายกโจรมันขโมยปากกากับเก้าอี้ของนายกเรา คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าพวกมันพูดเหมือนเก่งแต่ไม่กล้าทำอะไรเลยนอกจากเงียบคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าสภาพแบบนี้บอกได้เลยพวกเสียมันไม่ยอมหยุดแน่แน่คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าความจริงก็คือความจริงพวกคนไทยน่ะมันพูดผิดมาตลอดมันจะต้องปล่อยทหารของเราออกมาอย่างไม่มีเงื่อนไขหลังจากนั้นก็มีอีกคนนึงมาตอบกลับนะฮะโดยบอกว่าพวกโจรปกติมันก็เปลี่ยนผิดเป็นถูกถูกเป็นผิดอยู่แล้วพวกมันน่ะเป็นพวกขี้ขโมย คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าไม่ต้องกังวลหรอกนะกัมพูชาของเราสามารถดูแลตัวเองได้กัมพูชานั้นแข็งแกร่งเพียงพอที่จะต้านทานไทยได้แม้ไทยนั้นจะสามารถละเมิดข้อตกลงแล้วก็สามารถป้องกันประเทศของเราได้จริงๆเราควรจะใส่เงื่อนไขนะให้พวกไทยนะปล่อยทหารของเราก่อนไม่ใช่ให้เราทำก่อนแล้วค่อยปล่อยแบบนี้เฮ้อรู้ไหมพวกเสียมน่ะมันเล่ห์เหลี่ยมเยอะมากหลังจากนั้นก็มีชาวไทยของเราเข้าไปตอบกลับนะฮะโดยบอกว่าแม่พ่อแม่เยอะจังเลยเนาะปัญหาเยอะแบบนี้เดี๋ยวก็ไม่ปล่อยซะเลยหลังจากนั้นก็มีอีกคนหนึ่งเข้ามาตอบกลับนะฮะโดยบอกว่าไปศาลยุติธรรมระหว่างประเทศไหมล่ะพวกเจินเธอ หลังจากนั้นชาวไทยคนเมื่อสักครู่ก็ตอบกลับอีกทีนะฮะโดยบอกว่าโอ้ไอพวกกระจอกเอ้ยหลังจากนั้นคนที่มาตอบกลับชาวกัมพูชานะฮะก็ตอบกลับอีกทีนะฮะโดยบอกว่าพวกผันจนเสียมนี่หลังจากนั้นชาวไทยของเราก็ตอบกลับอีกทีนะฮะโดยบอกว่าถ้าข้องใจพวกมึงก็เปิดมาได้นะคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าแพ้แพ้อีกแล้วจะอีกกี่สิบปีก็แพ้10 ปีลบทีนึงก็แพ้บ้าเอ้ยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่ามันคงจะเป็นเรื่องโกหกใช่ไหมพวกเขาจะปล่อยทหารของเราใช่ไหมคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าหลักการมันคืออะไรมันมีแต่คำพูดไม่เห็นมีหลักการเลยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าโอ้พระเจ้าทำไมคนไทยถึงไม่ยอมเคารพประธานาธิบดีทรัมป์เลยเนี่ยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเสียมเขาบอกว่าทำสี่เงื่อนไขนี้ขึ้นมาเพื่อปกป้องประเทศของตัวเองในจุดนี้มันเป็นแถลงการร่วมเราจะต้องให้พวกเขาเคารพกัมพูชาของเราสิไม่ใช่กัมพูชาเคารพเพียงลำพังคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าทั้งหมดมันพังมันพังเพราะเขมรของเราเองคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าพวกเสียมได้กำไรในสนธิสัญญานี้ไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนใดๆพวกเสียมได้เปรียบทั้งหมดคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่ามันช่างเป็นสนธิสัญญาที่ราคาถูกมากความคิดเห็นต่อไปนะฮะบอกว่าเขมรของเราไม่ต้องการอะไรขอแค่ไทยปล่อยทหารเท่านั้นไทยต้องยอมรับเงื่อนไขในข้อตกลงและจะต้องปล่อยทหารของเราอย่างไม่มีเงื่อนไขคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าพวกเสียมันไม่ซื่อสัตย์เลยมันใช้เทคนิคมากมายใช้เล่ห์เหลี่ยมต่างๆในการพลิกแปลงการตกลงสัญญาสันติภาพนี้คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าทุกอย่างมันไม่ควรจะเป็นแบบนี้สิมันจะต้องจบลงด้วยดีรัฐบาลของเราบอกว่าไทยจะยอมเราทุกอย่างไงพอเสร็จแล้วทำไมไทยไม่ยอมคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าตอนบุกเขมรบอกว่าเราทำผิดแต่ตอนนี้ไม่ยอมปล่อยทหารให้เราก็บอกว่าเราทำผิดพวกเสียมเนี่ยมันจะรุกรานพวกเราจะทำร้ายจิตใจพวกเราไปถึงเมื่อไหร่คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่า นายกของไทยไม่มีอำนาจปล่อยตัวทหารเว้ยโคตรหาเลยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเสียมคือกลุ่มผู้ก่อการร้ายที่ทำร้ายทหารเขมรของเราลักพาตัวทหารเขมรของเราพวกเขาจะต้องปล่อยทหารของเราในทันทีพวกคนไทยคือกลุ่มก่อการร้ายที่ปล้นเอาอิสรภาพจากทหารของเราไป คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าประเทศไทยกล่าวหาว่าเขมรของเราวางกับระเบิดระเบิดเกิดขึ้นมาเองกัมพูชาของเราไม่เกี่ยวอ้าวมันจะเกิดขึ้นมาเองได้ยังไงฮะคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าพวกคนไทยนี่มันทำเอาเครื่องบิน B2 มาโปรยระเบิดใส่พวกมันพวกมันไม่รู้หรอกว่าอเมริกาน่ะไม่พอใจมันมากๆไอ้พวกราคาถูกไอ้คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าอย่าไปหลงกลเคล็ดลับของพวกชาวเสียมเฉียว คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าก็ในเมื่อข้อตกลงมันเสร็จสิ้นแล้วคนไทยยังจะต้องการอะไรอีกคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าถ้าครั้งหน้ามีระเบิดอย่ามาร้องไห้นะไอ้พวกเสียมคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าถ้าเป็นเหมือนเดิมกับครั้งก่อนรับรองพวกมันเขาง้อคนไทยพวกมันไม่เคยอยู่ในสายตาของนานาชาติอยู่แล้วคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าอ้าวแล้วไอ้4ข้อที่ว่านี้เนี่ยจะพูดถึงมันทำไมก็ในเมื่อตกลงกับทรัมป์แล้วก็มาเลเซียไปแล้วคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าประเทศไทยยังคงเพิกเฉยต่อข้อตกลงที่มีต่อกัมพูชาทั้งที่เซ็นสัญญาต่อหน้าทรัมป์ทรัมป์เป็นพยานประเทศไทยน่ะเป็นคนที่กล่าวหากัมพูชาว่าเป็นต้นเหตุแต่จริงๆแล้วน่ะมันเกิดจากพวกคนไทยพวกคนไทยที่มันมีหัวใจอยู่ที่ต่ำคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าพวกเสียมเนี่ยมันชอบทำตัวบ้าบ้าคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าขนาดเก้าอี้น่ะพวกมันยังขโมยของนายกเราเลยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าถ้าไม่ปล่อยทหารเขมรแล้วจะลงนามเพื่ออะไรพวกเขาจะต้องปล่อยทหารของเราในทันทีโดยไม่มีเงื่อนไขใดๆสิข้อตกลงอื่นๆน่ะเราสามารถทำร่วมกันได้ในขณะเดียวกันพวกเขาควรจะปล่อยพวกเราออกมา ความคิดเห็นต่อไปเป็นชาวไทยของเรานะครับไปคอมเมนต์เอาไว้ด้วยบอกว่าเขมรเรียกร้องอย่างเดียวอยากได้อย่างเดียวแต่ข้อตกลงต่างๆแต่อยากได้สิ่งที่อยากได้ คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าคุณเคยเคารพคนอื่นไหมพวกเสียมคุณลงนามไปแล้วแต่คุณยังใช้อำนาจที่คุณมีทหารเหนือกว่าเรากดขี่เราคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าได้โปรดเถิดประเทศไทยหยุดบุกกัมพูชาของเราเถิดนะฉันขอให้คุณเคารพเงื่อนไขของกัมพูชาด้วยแต่ประเทศไทยน่ะยังคงละเมิดอาณาเขตของเขมรอยู่นะคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่ากลยุทธ์พูดเพื่อเอาหน้าเนี่ยพวกเสียมเนี่ยมันเก่งจริงๆทั้งที่พวกมันบุกรุกชายแดนของเราเราจะต้องแหกหน้ารัฐบาลของเสียมให้ได้พวกเสียมเนี่ยมันจะต้องเจอเราเราจะไม่อดทนอีกแล้วเราจะต้องแหกหน้าของรัฐบาลเสียมพวกมันเอาเปรียบเราด้วยสัญญา4ข้อ คอมเมนต์ต่อไปเป็นชาวไทยของเรานะครับไปคอมเมนต์เอาไว้โดยบอกว่าพวกมึงน่ะห่วงจังเนาะไอทหารทั้ง18คนเนี่ยเขาอยู่ในไทยกินดีอยู่ดีไม่อยากกลับไปหาไอ้พวกตระกูลหุนเพราะพวกนั้นมันเตรียมจะเอาข้อหากบฏยัดปากทหารพวกนี้พวกทหารพวกนี้ก็เลยขอร้องอยากจะอยู่ในประเทศไทยต่อไปแค่นี้คิดไม่ทันกันหรือไง วะครับนั่นก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนนะฮะที่อัดนำมาฝากคุณผู้ชมกันในวันนี้นะครับก็เห็นได้ชัดนะฮะว่าชาวกัมพูชานั้นค่อนข้างจะเชื่อคำพูดของรัฐบาลที่โกหกมาโดยตลอดนะครับก่อนหน้านี้ในกัมพูชาเซ็นปฏิญญาสันติภาพกับไทยที่มาเลเซียเนี่ยทางรัฐบาลปล่อยข่าวปลอมโกหกประชาชนนะฮะว่าการเซ็นสัญญาสันติภาพครั้งนี้จะทำให้ไทยนั้นปล่อยทหารทั้ง18นายของกัมพูชาโดยทันทีซึ่งจริงๆในเงื่อนไขข้อตกลงมันไม่มีนะครับแต่ไทยก็ยินดีที่จะปฏิบัติตามครับถ้ากัมพูชานั้นยอมที่จะปฏิบัติตาม4ข้อที่ไทยเรียกร้องไปไม่ว่าจะเป็นการถอนอาวุธออกจากชายแดนการปราบสแกมเมอร์นะฮะแล้วก็อีกหลายๆเรื่องนะครับที่ไทยเราเสนอไปนั่นแหละแต่ดูเหมือนชาวกัมพูชาจะงงงวยสับสนอยู่นะฮะแล้วก็ยังอยากฟ้องศาล ICJ อยู่ก็เห็นได้ชัดนะครับว่าห้วงเวลาที่ผ่านมากัมพูชานั้นพยายามจะยื่นเรื่องไปที่ศาล ICJ แล้วแต่มันทำไม่ได้นะครับทาง ICJ ไม่ยอมรับเรื่องเพราะไทยนั้นไม่ได้ยอมรับอำนาจศาลของ ICJ เพราะฉะนั้นการรับเรื่องมาเพื่อพิจารณาจึงไม่เกิดผลบังคับใช้อย่างแน่นอนแต่กัมพูชาก็ยังใช้มุกนี้เพื่อให้ประชาชนในประเทศรู้สึกภูมิใจในชาติและคิดว่าตัวเองจะไปฟ้องศาล ICJ ได้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าอย่างไรบ้างครับสามารถคอมเมนต์เอาไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับการแปลความคิดเห็นและเนื้อข่าวภาษาต่างประเทศทั้งหมดทำด้วยโปรแกรมอัตโนมัตินะครับหากมีข้อความใดที่ผมอ่านผิดไปแปลผิดไปหรือสรุปใจความผิดเพี้ยนไปไม่ตรงกับเจตนารมณ์ของผู้โพสต์ก็ต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคุณผู้ชมคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ